สวัสดีค่ะคุณคุณที่รักทุกท่าน คลิปนี้จะเล่าเรื่องความเป็นจริงของสภาวกรรม ให้เข้าใจง่ายๆในอีกแง่มุมนะคะ สภาวกรรมคือรูปแบบของพลังงาน ซึ่งเป็นนามธรรม แล้วมันก็ไม่ใช่ทั้งดีแล้วก็ไม่ดี แต่ทุกคนต้องรับ นี่เป็นพลังงานที่ทุกคนไม่สามารถปฏิเสธได้ เมื่อกรรมคือนามธรรม ส่วนเราอยู่ในรูปกาย ที่มีความหนักหนาแน่น เป็นมวลสารที่มีความหนาแน่น พลังกรรมเหล่านั้นจะต้องหนักหน่วงขนาดไหน จึงสามารถส่งผลกระทบต่อรูปกายของเราได้ ก็แสดงว่ามวลพลังงานของกรรม คงต้องใหญ่มากๆเลยนะคะ จึงสามารถกระทบกายที่หนาแน่นของเราได้ แบบเต็มๆ ลองนึกดูว่าขนาดเรามีมวลสารร่างกายที่หนาแน่นขนาดนี้ ยังโดนพลังงานอะไรพวกนี้ส่งผลกระทบต่อชีวิตได้ขนาดนี้เลย ถ้าหากเหลือแต่วิญญาณแล้วจะกระทบขนาดไหน ตอนที่เรามีกาย ตอนที่เรามีรูปกาย ความต้านทานความหนาแน่น มันมีแรงต้านอยู่ และนี่ก็เป็นสาเหตุว่าแรงกรรมพาเราไปเกิดตามที่ต่างๆได้ พอไม่มีแรงต้าน ก็ด้วยเหตุและผลนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่ตายไปแล้วจะจบกัน พอกรรมและจิตวิญญาณ ก็เป็นนามธรรมเหมือนกัน แต่กรรมมีพลังงานมากกว่า ขนาดนามธรรมของกรรม ยังให้ผลกับรูปธรรมขนาดนี้ แนะนำให้สังเกต ดูมวลอารมณ์อาการของเราในแต่ละวันนะคะ นั่นคือสิ่งที่ส่งผลกระทบแล้ว แล้วสิ่งที่เราสัมผัสไม่ได้อีก มันจะมากมายขนาดไหน อันนี้ไม่เกี่ยวกับการปรุงสุขปรุงว่างนะคะ ไม่ว่าจะกรรมดีหรือกรรมชั่วก็คือให้ผลเต็มๆ พอเป็นรูปแบบของวิญญาณแล้ว คือจะได้รับผลอย่างเต็มร้อย ก็ให้รู้เลยว่าณปัจจุบันของแต่ละคนเนี่ย มีความทุกข์ขนาดไหน นั้นยังไม่ได้รับผลเต็มร้อยนะ หรือว่ามีความสุขขนาดไหน นั่นก็ยังไม่ได้สุขเต็มร้อยนะคะ เมื่อทิ้งร่างนี้ไป แล้วไปสู่โลกวิญญาณ ก็จะเหมือนคนที่หมดภูมิต้านทาน ในโลกมนุษย์เรายังมีร่างกายเป็นตัวกรองให้ ยังเป็นตัวรับผลช่วย ฉะนั้นวันนี้จงดีใจเถอะค่ะ ที่มีร่างกายเป็นมนุษย์ แล้วก็ยังมีญาติพี่น้องมีเพื่อนคอยช่วยเหลืออยู่บ้าง และก็ได้มีโอกาสสร้างคุณงามความดีไว้ เมื่อกลับสู่โลกวิญญาณแล้ว คือไร้ที่พึ่งจริงๆค่ะ ตัวคนเดียวโดดๆ ตัวใครตัวมันจริงๆ รับเต็มๆ ก็ด้วยเหตุนี้จึงต้องสร้างแต่กรรมดี เพราะวันที่เราหมดภูมิต้านทานแล้ว กรรมดีจะอย่างน้อยก็จะนำเราไปสู่มิติที่ดีๆอะค่ะ มวลพลังงานกรรม มวลพลังงานเนี่ยค่ะ รอให้ผลเราตลอดทั้งชีวิต กลับโลกวิญญาณเมื่อไหร่เจอเต็มๆ ผลสุดท้ายคือก็ต้องหมดกรรม ก็มีแต่มนุษย์ค่ะที่สามารถออกจากวงจรนี้ได้ ด้วยกรรมดีต่างๆก็จะช่วยชะล้างได้บ้าง หรือว่าปฏิบัติจิตจนเป็นพระอริยะขึ้นไปค่ะ ก็จะไม่มีกรรมใดๆที่สามารถลากเราลงอบายภูมิสี่ได้ ภูมิมนุษย์เท่านั้นค่ะที่สามารถจัดการกรรมได้ ภูมิอื่นๆจะรับแบบเต็มๆ ไม่ว่าดีหรือร้าย รับเท่านั้น จนกว่าจะหมดอายุขัย ภูมิมนุษย์เท่านั้นค่ะที่สามารถพลิกแพลงได้ การเกิดเป็นมนุษย์ประเสริฐที่สุดแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นพระพุทธเจ้าคงไม่เกิดเป็นมนุษย์จริงไหมคะ แล้วก็ไม่เกิดในทวีปอื่นด้วยนอกจากชมพูทวีป ภูมิมนุษย์และชมพูทวีป แต่เราไม่เห็นคุณค่าความดีของเราเลย กลับด้อยค่าตัวเอง ไม่เชื่อในความเป็นมนุษย์ของตัวเอง เทวดานางฟ้าเขาอยากเกิดเป็นมนุษย์ทั้งนั้นเลยค่ะ แม้แต่ต่างดาวเขาก็อยากจะเกิดในชมพูทวีป เพื่อจะได้เรียนรู้ทุกข์ เพื่อจะได้หลุดพ้นเพราะทวีปเขามันไม่มีทุกข์ เมื่อไม่มีทุกข์ก็ไม่มีมรรคผลนิพพาน เกิดเป็นเทวดาก็ยังดิ่งลงนรกได้อยู่ ตามกรรมชั่วของตัวเองที่เคยทำมา ก็ยังเวียนว่ายตายเกิดในสี่ทวีปนี้เหมือนกัน ทวีปน้อยอีกห้าร้อยทวีปอีก เข้าใจคำว่าทุกข์กันไหมนะคะ ทุกข์หมายถึงการเปลี่ยนแปลง เกิดดับ ไม่เป็นนิรันดร์ ทุกอย่างเรียกว่าทุกข์ สิ่งที่ไม่เป็นนิรันดร์เรียกว่าทุกข์ ส่วนกรรม ก็อย่ากลัวคำว่ากรรมค่ะ เพราะกรรมส่งผลต่อชีวิตเรา กรรมมีทั้งกรรมดีแล้วก็กรรมชั่ว สิ่งที่เราต้องรับผลทั้งหมดเรียกว่ากรรม เพิ่มกรรมดีเข้าไปค่ะ เพิ่มออร่า เพิ่มรัศมี จะช่วยลดทอนกรรมเหล่านั้นได้บ้าง ออร่า แสง คือบุญ เทวดาจะมีแสงเพื่อปกป้อง แต่พอหมดแสง หมดบุญ ก็ไปตามกรรมเหมือนกัน ก็ไปตามกรรมเหมือนเดิม แต่เมื่อเข้าสู่เส้นทางของพระอริยะ เส้นทางศักดิ์สิทธิ์ นั่นจะมีเกราะค่ะ เปรียบเสมือนเกราะของโลกุตตรธรรม ซึ่งรับประกันแล้วว่าจะไม่ตกต่ำอีก ชั่วนิรันดร์ ชีวิตที่เหลือก็ทำแต่ความดีค่ะ แล้วก็เป็นประโยชน์เพื่อส่วนรวม หลักเสมอนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่นำเอ่อนำความรู้จากหนังสือไปแบ่งปันกันนะคะ แต่จะบอกว่าได้ความรู้ตรงนั้นแล้ว มารับเครื่องมือไปด้วยนะ จะได้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะได้เกิดประสิทธิผลมากขึ้น เพราะว่าเราแจ้งไว้ในหนังสือแล้วว่า หนังสือแล้วก็เหรียญนี้ เราหารายได้เพื่อที่จะซื้อที่ดิน สร้างสันติเจดีย์มหาสีจักรวาลค่ะ เป็นงานของส่วนรวมนะ ฉะนั้นคนที่ได้รับความรู้ตรงนี้ไป ถ้าต้องการที่จะทำให้มันเกิดประสิทธิภาพ และก็ประสิทธิผลในชีวิตของตัวเองนะ ก็มารับไปให้ครบนะคะ แล้วก็มาร่วมจุดแสงด้วยกัน